เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hamztor นะครับผม ทุกคน หนึ่งสิ่งที่ผมอยากจะได้มากที่สุดสำหรับอีเวนต์นี้ก็คือการขี่หุ่นยนต์ <laughs> ผมยังไม่ได้ขี่หุ่นยนต์เลยอ่ะผมเล่นอีเวนต์นี้มาอันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะคือผมเล่น one man มาผมกดมาเยอะมากๆผมยังไม่ได้ขี่หุ่นยนต์ตรงกลางเลยเว้ยคลิปเนี้ยผมจะมาขี่หุ่นยนต์ผมไม่สนทั้งนั้นนะว่าผมจะได้ kill หรือไม่ได้ kill อ่ะผมจะรอจนกว่าผมจะได้หุ่นยนต์อ่ะ ทุกคนถ้าทุกคนได้เห็นคลิปนี้ก็หมายความว่าผมได้ขี่หุ่นยนต์แล้วนะครับทุกคนก็ปรบมือดีใจกับผมเลยนะ <laughs> แต่ผมเนี่ยไม่ดีใจเลยทรมานมาก โอ้โหคนนี้15คนเลยนะเยอะอยู่แต่แถวๆนี้ไม่มีเลยผมไม่ได้ยินเสียงแถวนี้เลยอะมีแต่แบบข้างบนอะปกติมันจะแบบกึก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 ของใครเฮ้ยข้างหน้ามี เฮ้ย สบาย ยิงกับใครอยู่เรามาแจมแล้ว เอาคิวมา เฮ้ยคน ของใคร เฮ้ย มันเขาจะยิงกับตีข้างหน้าปะหายไปไหนแล้ววะ ตัวนี้มันอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> เพิ่งเห็นตกใจหมด อีเวนต์ใหม่มันเล่นค่อนข้างยากทุกคนมันซับซ้อนมันมีหลายชั้นอะเพราะฉะนั้นต้องตั้งใจฟังเสียงดีนะไม่งั้นหลงนะ ร้านไม่ทันแย่ละ โหระแวงว่ะทุกคน หุ่นยนต์ตัวนี้จะมาในอีก15วิทุกคนวิ เน็ตปิงปิง200ทุกคน ปิง200เย่แล้วอุ้ยโอเคหายแล้ว <laughs> หายแล้วปิง200ทำอะไรจะทำอะไร หุ่นยนต์มาแล้ว หุ่นยนต์นี้ต้องเป็นของผมอุ้ย
Hello, motherfucker.
อย่า อยากได้หุ่นยนต์ หุ่นยนต์นี้ไม่ต้องเป็นของเรา ผมจะขี่หุ่นยนต์ตัวนี้ให้ได้ผมไม่สนนะว่าผมจะอยู่ในนี้นานแค่ไหนผมจะเอาหุ่นยนต์นี้ไปเล่นให้ได้ทุกคน ผมอั้นมานานละ <laughs> ผมโดนมาเหยียบมาหลายรอบแล้ว จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แล้วผมจะขโมยหุ่นยนต์ ไปไหนอุ้ยขวาโอ้โหผมโดนล้อมมาทุกคนไม่ได้ เดี๋ยวเราเข้ามาข้างในก่อน เฮ้ย ลาดเลยอุ้ย ข้างหน้าผม อุ้ยติด โหอยู่บนหัวผมเลยนะตอนอุ๊ย หลอนหลอนหลอน <laughs> ตอนนี้เหลือ4คนนะ ผมจะเอาหุ่นยนต์ตัวนี้ไปเล่นให้ได้ผมบอกเลย ผมไม่สนอะไรทั้งนั้นอะผมอยากเล่นหุ่นยนต์มากๆ โอเคเหลือ3คนละเอ้าทำไมยังเหลือ4คนอยู่อ่ะผมยิงตายไปตัวหนึ่งมันต้องเหลือ3คนดิ เล่นยากอะทุกคนถ้าคือเขาอยู่บนหัวน่ะยิงกดผมตายเลยนะ ต้องใจเย็นนะ เฮ้ยเขาง้างเนตทุกคนเขาชิงเนต เฮ้ย ใครอะ เฮ้ยเขาปามาจากไหนอะจากข้างบนเหรอข้างบนมันปามาตรงนี้ได้เหรอ เฮ้ยมันจะมาละ นี่ไง อุ้ย เอ้ยนึกว่าโดนล้าดูใจหายเลย <laughs> จะตายไม่เท่าโดนล้านะ เราตายได้แต่ห้ามล้าเรา มีคนอยู่ข้างบนนะเฮ้ยทำไมคนมันยังค้างอยู่4คนอยู่เลยอะอะไรอะ ผมยิงตายไปตั้ง2ตัวนะมันน่าจะเหลือประมาณสองคนดิผมกับเขาอะ หรือว่ามีลงมาเพิ่ม โดนไปนัดหนึ่งเย้าหยอกกันหน่อย ผมจะขโมยหุ่นยนต์หนีเขาเลยนะ <laughs> ผมจะขโมยหุ่นยนต์หนีเลย ผมปูสโมกก่อน มาดิ นี่ไงเอาไปหนึ่งนัดเดี๋ยวหยอกไปแล้ว <laughs> หุ่นยนต์ที่เป็นของเรา เป็นของเราเฮ้ย อุ้ยโอ้โหต้องรอ5 วิอีก Let's go <laughs> ได้ขี่แล้ว มาดิครับโอ้โหฉากเปิดตัวอย่างเท่ โอ้โห ฟินนี่ <laughs> ผมเพิ่งได้ขับหุ่นยนต์ไปครั้งแรกทุกคนผมยังขับไม่เป็นเลยมันขับยังไง อันนี้คือล่อนไปได้ไกลถึงตรงไหนเนี่ย มีคนหรือเปล่าเฮ้ยมีรถ อยู่บ้านชุบทุกคน มีรถอยู่บ้านชุบ โหแต่มันอยู่ข้างในอะผมไม่อยากเล่นเลยอะผมปล่อยไปดีกว่านะ มาแล้วภัยพิบัติ ภัยพิบัติมาแล้ว มันยิง missile กับ อ๋อโอเคมันยิง missile กับจับได้ใช่ไหมไอหุ่นยนต์ตัวใหญ่เนี่ย ผมไม่เคยเล่นนะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมปั๊มยาน้ำก่อนแล้วกัน โหตื่นเต้นว่ะทุกคนคือผมยังไม่รู้เลยนะเนี่ยดูปุ่มผมดิทุกคนผมยังไม่ได้ปรับปุ่มเลยว่าผมไม่ได้เล่นหุ่นยนต์นะผมกดไม่ถนัดด้วยอ่ะแย่ละยังเล่นไม่เป็นเลยว่าต้องกด skill อะไรค้างหรือเปล่ากดยังไงผมยังใช้ไม่เป็นเลยทุกคน <laughs> วิ่งเป็นอย่างเดียว วิ่งแล้วเหยียบเอาแล้วกันนะ เฮ้ยรถกำลังออก ยิง missile
Nope.
เฮ้ย
Nope.
เอ้าทำไม missile ไม่ออกอ่ะ
Nope.
เอ้า เฮ้ยอย่ายิงหุ่นยนต์เรา อย่า ว่าจะได้มาเอาไป มันต้องกดค้างเหรอ น่าจะต้องกดค้างนะทุกคนเมื่อกี้ผมกดค้างนะแล้วมันยิงได้อะ เฮ้ยโอ้ยตัวนั้นมันหนีเข้าบ้านไปแล้วเฮ้ยโอ้ยเรื่องยังเหลือครึ่งรอดแล้วยังไม่ได้เล่นเลยขอเล่นก่อน อะไรครับเนี่ย โอ้โหหุ่นยนต์จะระเบิดแล้วยังไม่ได้เล่นเลย <laughs> อะไรครับเนี่ยนานๆที่จะได้เล่นหุ่นยนต์แล้วดูหุ่นยนต์สภาพ ยังไม่ได้เล่นจะพังแล้ว อันนี้มีคนไหมเนี่ยขอรังแกบอทก็ยังดีมีบอทให้เหยียบไหม อย่าให้มันระเบิดก่อนที่เรายังไม่ได้เล่นเฮ้ย โอ้ วันนี้เลยมันต้องใช้นี่ปะ ใช้นี่ใช่ไหมวันนี้เลยเอ้า เฮ้ยทำไมมันจับได้แป๊บเดียววะเหยียบ เหยียบ อุ้ยกดยากกดไม่ติดวันนี้จะไปไหนเอ้าหลุดอีกแล้ว <laughs> ไปไหนกลับมาดิ จะไปไหนกลับมาดิรถจะระเบิดแล้วจะไปไหนจะไปไหนเอ้าเฮ้ยทุกคนทำไมหลุดอ่ะมันต้องกดยังไงนะกดค้างเหรอ กดค้างอุ้ยกดค้างก็ไม่ติด จะไปไหนมันยี่จะไปไหนเอ้าหลุดอีกแล้วอะไรวะมันเล่นยังไงเนี่ย <laughs> คุณโยมมันเล่นยังไงวะมันนี่ดิทนไม่ไหวแล้ว ดูเก่งแล้วแบบ มันนี่ดิ ขวาเฮ้ย อย่าไม่ มันแย่งหุ่นยนต์ผมไปแล้วไม่ หุ่นยนต์ฉัน คือผมเล่นวันแมนมาผมกดมาเยอะมากๆผมยังไม่ได้ขี่หุ่นยนต์ตรงกลางเลยเว้ย หุ่นยนต์นี้มันต้องเป็นของเรา ผมจะขี่หุ่นยนต์ตัวนี้ให้ได้ผมไม่สนนะว่าผมจะอยู่ในนี้นานแค่ไหนผมจะเอาหุ่นยนต์นี้ไปเล่นให้ได้ทุกคน Let's go <laughs> ได้ขี่แล้ว มาดิครับโอ้โหฉากเปิดตัวอย่างเท่ หุ่นยนต์จะระเบิดแล้วยังไม่ได้เล่นเลย <laughs> อะไรครับเนี่ยนานๆที่จะได้เล่นหุ่นยนต์แล้วดูหุ่นยนต์สภาพ ยังไม่ได้เล่นจะพังแล้ว เอามาดิ หุ่นยนต์ของผมยังไม่ได้เล่นเลย หมานี่ดิ หุ่นยนต์ไปไหนถ้ากูไม่ได้เล่นก็จะไม่มีใครได้เล่นทั้งนั้น วันนี้เลย ผมน่าจะมีเจ็ตแพ็กอยู่นะทุกคน หมา ผมจะตามยิงจนว่าจะระเบิดเลยถ้าผมไม่ได้เล่นก็จะไม่มีใครได้เล่นทั้งนั้นหุ่นยนต์ตัวเนี้ย บอกเลย เฮ้ย เจอคนเฉย ไปเอ้ย ไม่น็อก เก็บงานเลย แล้วหุ่นยนต์ตัวนั้นมันหายไปไหนละ ผมจะยิงทิ้งให้ระเบิดเลยถ้าผมไม่ได้เล่นก็จะไม่มีใครได้เล่นทั้งนั้น เฮ้ย อุ้ยโอ้โห เมื่อกี้คือผมจะเดินออกมาด้วยทุกคนแต่ทุกคนเห็นป่าว่าทัดมันสะบัดอะโอ้โห หุ่นยนต์โยนแย่งไม่พอยังโดนทัศบัตรจาก iPad อีก เหลือจะเชื่อเลย มาแล้วเมื่อกี้ใครมันยิงเรา ขอฟาร์มก่อนแล้วกัน <laughs> ขอฟาร์มก่อนแล้วกันมันมีเกาะสู้ไม่ได้นะเกาะหนึ่งถ้าเขาใส่เกาะสามนี่คือเสียเปรียบจัดๆขอฟาร์มก่อน ทุกคนผมรู้สึกหมดกำลังใจกับการเล่นเกมนี้ คือทุกคนไม่ได้มาเล่นกับผมทุกคนไม่รู้หรอกนะว่าผมพยายาม มากแค่ไหนที่ผมจะได้เล่นหุ่นยนต์ตัวนั้น แต่ก็มาถูกขโมยแถมยังเล่นไม่เป็นอีกต่างหาก <laughs> ชีวิตผมเอามายังไม่ทันเล่นเลยเลือดหายไปแล้วครึ่งหลอดพอเจอคนปุ๊บกดใช้ไม่เป็น กดใช้ไม่เป็นลงไปจะไปยิงเขาโดนแย่ง <laughs> มีใครแย่กว่านี้ไหมทุกคน <laughs> พูดแล้วอยากจะร้องไห้ เล่นยากไม่พอแม่งหุ่นยนต์ <laughs> ยังกดยากอีก ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมต้องเล่นอีกกี่เกมว่าผมจะได้ขับหุ่นยนต์อีกครั้งหนึ่ง หวังว่าวันนั้นจะมาถึงนะ <laughs> มาดิ ขอเก็บของหน่อยโห16 คนคือเงียบมากเลยนะคนหายไปไหนหมดก็ไม่รู้อะ ปั๊มยาน้ำเลย ข้างหน้า รอมาตั้งแต่ปีมะโว มาดี มาเลยอุ๊ยอุ๊ย ขอให้ปั๊มเสร็จทัน ขอให้เสร็จทัน ไม่โดนไม่โดนโดนกระทะโดนกระทะ โอเคมา มาดี ก็มาดีโอ้โหผมเพิ่งได้ใช้ไอ้บัตรชุบเป็นครั้งแรกนะทุกคนชุบตัวเองเนี่ยตั้งแต่ผมเล่นมาผมเพิ่งได้ใช้เนี่ยแบบครั้งแรกจริงๆนะ <laughs> โอ้โห เป็นบุญตายจริงโอ้โหผมจะเอาคลิปนี้ลงไม่ว่าผมจะได้ที่อะไรผมจะเอาคลิปนี้ลงนะ โอ้โหปาไฟขนาดอุ้ย น็อกไอตัวนั้นน็อกตรงหน้าผม โอ้โหเกาะผมจะแตกว่ะทุกคนแถมเป็นเกาะหนึ่งอีกเฮ้ย เจ็บปะนะ ไปเร็วขอฟาร์มก่อน ไปเร็ว ข้างหลังมีไหม เหมือนแถวๆนี้จะไม่มีนะโอเคค่อยลงหน่อยเดี๋ยวผมจะกลับไปฟาร์มศพนั้นแล้วกันนะเพราะว่า ถ้าที่ผมเช็คข้างหลังเนี่ยน่าจะไม่มีใครนะถ้ามีผมก็ตายแค่นั้นเอง <laughs> ถ้ามีผมก็ตายนะ โอเค คือผมจะเอาคลิปนี้ลงนะทุกคนเพราะว่าผมได้ขี่หุ่นยนต์ไปเกมแรกถึงมันจะไม่สมหวังแต่ก็นั่นเลยนะ <laughs> แต่ก็ถือว่าผมจะได้เห็นนะว่าความรู้สึกแรกที่ผมจับหุ่นยนต์เป็นยังไงแล้วก็ได้ใช้บัตรชุบเป็นครั้งแรกด้วยถือว่าสุดยอดไม่น่าจะหาโอกาสใช้ได้ง่ายๆนะไอ้บัตรชุบตัวเองเนี่ย มันใช้ยากใช้เย็นเหลือเกิน มีเสียงยิงมาจากแถวๆแพนนะเท่าที่ผมได้ยินเมื่อกี้นะ เฮ้ย ผมเห็นใคร นอน นอนทำอะไรนิ่งๆเลย <laughs> เป็นงูงูอยู่บนหลังคา วิข้างหน้ามีตัวหนึ่ง เหลือ3 คนนะ ผมเล่นดาดฟ้าดีกว่านะเพราะว่าจะได้มองเห็นกว้างๆนะไปเล่นชั้นล่างผมกลัวผมมองไม่เห็นใครทุกคน ถ้าเขาวิ่งผ่านนะผมยังมีตำแหน่งให้ยิงได้นะแต่ถ้าผมลงไปเล่นข้างล่างเนี่ยผมน่าจะเล่นยากจัดเลย เหลือ2คนอ้าวเหลือตัวข้างหน้าตัวเดียวนี่ว่ามาดิ แย่ทุกคน ผมว่าเขาน่าจะเข้าไปในวงแล้วแหละเพราะว่า ผมยืนมองตลอดเลยนะผมไม่เห็นเขาข้ามนะนั่นหมายความว่าเขาอาจจะข้ามไปตอนที่ผมอยู่บ้านหลังก่อนอะแล้วบ้านหลังนี้มันบังอะผมมองไม่เห็นอะ โอ้ทีนี้เล่นยากแล้วอะคือกลายเป็นว่าผมเสียเปรียบนะเพราะว่า วงเนี่ยบีบ ออกจากบ้านนะแล้วคือเขาสามารถเล่นเนินเอาเนินบังได้เขาจะเห็นตัวผมเต็มๆเลย เกมนี้ผมอาจจะไม่ได้ไก่นะถ้าจากการวิเคราะห์ของผมเนี่ยคือโอกาสชนะผมน้อยมากแล้ววงบีบหนีผมอีกดูดิ <laughs> วิ่งอ้อม จะได้ไหมเนี่ย ปะ วิ่งอ้อม อุ๊ย โอ้โหเรียบร้อยอุ๊ยบัตรชุบตัวเอง ชุบตัวเอง โอ้โหจะชุบได้โอ้โหไม่น่าทันนะ บัตรชุบตัวเองก็ไม่ทันผมบอกเลย3 2 1อุ๊ยโอ้โหยังไม่ทันลุกขึ้นมาเลย